ารบอก
นึกว่ายังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมอ่ะนุ้ย
พอพอหันหน้าออกจอนะเธอยังกระนางมารร้าย
นึกว่านุ้ยนุ้ย ขอเบอร์พี่อุ้มไอ้เนาะพี่หันในอันในคลิปเอกอะ
พี่มีความรู้สึกว่าพี่มีความรู้สึกว่าเอ่อหน้าจอเสียงจากจอเสียงมาเหมือนกับเสียงปกตินะเสียงมาเหมือน
เสียงหวานมาก
เออเสียงหวานเกินเหตุว่ะ
เสียง เสียงหวาน
เออแล้วบัดใจแล้วเราก็มานั่งปุ๊บเฮ้ย แต่แต่
ไม่ไม่ก็อู้ยะแต่พี่อุ้มจะอู้เหมือนเหมือนเคยเหมือนอู้กะเฮาอ่ะบ่เหมือนว่าอู้
ไม่อาจจะเป็นเพราะว่าพูดสำเนียงไทยกับแบบนี้เนาะถ้าอู้สำเนียงไทยอาจจะเสียงเบาลงไหมอาจจะเสียง soft ลง
จ้า อ่ะนึกว่าพี่น่าจะใช่
ถ้าอู้เหนือก็จะเอานางมารร้ายดีๆนี่เอง <laughs> เฮ้ยสวัสดีค่ะพี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองค่ะนี่เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันขออนุญาตโชว์ก่อน <laughs> โชว์พี่การหน่อย <laughs> มามาดนี้น่ากลัวมากนะคะอ๋อรู้ละ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะเป็นอะไรนะตุลาคมไงฮาโลวีนใช่ไหม <laughs> เอ้ยเอามาเล่นฮาโลวีนเอออ่ะ มาดูตรงนี้นะคะอันนี้อะไรเอ่ยสีสันปังปังเวอร์วังอลังการค่ะสีสันปังมากเลยสีสันปังอ้าวมาแล้วคุณพี่ไปเอาอีกลูกนึงมาให้พี่เลย สามหนึ่งหนึ่ง เอ็น ไปเหลือสองแต่ไงก็เป็นของหนูแหละเออ <laughs> แต่จะ บอกให้ผมมาเอาอย่างกลุ่มฮู้ครับ <laughs> มาแบบเบลอๆ ไปจัดไป พี่วินเอาให้พี่หน่อยลูก อ่านะคะอันนี้เป็นเสื้อผู้ใหญ่ค่ะงานสะดุ้งค่ะสะดุ้งดึงดึงนะคะอ่ะเป็นงานเนื้อผ้าบางสะดุ้งสะดุ้งงานเกาหลีนะคะอย่างเงี้ยจะออกมาแนวอย่างนี้นะคะราคาเนี่ยสนนราคาสูงอยู่นะคะแต่ว่าพี่อุ้มก็เพิ่งจะเห็นงานเขาค่อนข้างที่จะสวยนะคะแล้วก็แล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันบางนะคะเหมาะกับเหมาะกับฤดูเลยนะคะเหมาะกับทุกฤดูนะคะท่านไหนที่ขายเอ่อเขาเรียกอะไรอะขายรอบนอกนะคะหรือในเมืองก็ได้น่าจะเหมาะนะคะเหมาะเหมาะแต่ว่าในเฟซเหรอพี่อุ้มไม่แน่ใจนะถ้าเอาไปขายในเฟซอาจจะเป็นแนวแม่บ้านหน่อยนึงนะคะอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ว่าสาวอวบอะไปได้นะเพราะว่าผ้าค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นสูงนะคะมีความยืดหยุ่นสูง แต่ว่าไซส์จริงๆไม่ใช่ไซส์สาวอวบนะคะเป็นไซส์เป็นไซส์เป็นไซส์ปกตินะคะเป็นไซส์ปกติ S M L X L อะไรอย่างเงี้ยนะคะปกติเลยนะคะลายผ้าก็เวอร์วังอลังนะคะ สีพื้นๆไม่ค่อยมีหรอกมันก็จะมีลายๆอย่างนี้เนื้อผ้าสะดุ้งสะดุ้ง เวลาขายเนี่ยคือคือเอาไปแล้วขายได้เลยอ่ะโดยที่ไม่ต้องรีดไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะเพราะว่า เพราะว่าเอ่อ งานเขาจะนี่นี่เห็นไหมตำหนิ อันนี้เป็นสีตำหนิเหมือนกระติดกาวนะคะเหมือนกระติดกาวใครเออเป็นกาวเนี่ยใครแงะออกได้มั้งพี่การลองแงะแงะได้ไหม เออนะแงะได้แงะออกก็ได้หรือว่าหรือว่าอาจจะเอากาวมาติดซ้ำก็ได้นะคะหรือเอาอะไรอะ เออมันก็มันก็หายนะเอออย่างเงี้ยก็ต้องนะผ้ามือสองอะเนาะก็ต้องก็ต้องปรับปรุงพัฒนาเขาหน่อยนะคะ งานนี้นะคะเป็นเสื้อสะดุ้งนะคะเสื้อสะดุ้งพี่อุ้มรีวิวให้สิบกิโลก่อนนะคะสองกิโลเอ้ยสองกิโลว่ะอย่างว่าสองลูกนะคะสองลูกมาเปิดพร้อมกันเลยเพราะว่าอารมณ์ว่าอยากเห็นคุณภาพของเขาแบบจะจะไปเลยนะคะก็เลยมาเปิดสองลูกให้เห็นกันจะๆด้วยกันแบบนี้เลยพี่อุ้มก็ยังไม่เคยเห็นแล้วของก็ได้มาแค่สองลูกจริงๆนะคะตัวนี้พี่อุ้มส่งเอ่อจะตัดแบ่งให้สิบกิโลเดี๋ยวเราดูว่าจำนวนเท่าไหร่นะคะ จำนวนเท่าไหร่ ราคาจะอยู่ที่ สิบกิโลนะคะ สองพัน บาทนะคะสิบกิโล สองพัน บาทไม่รวมส่งนะคะสิบกิโล สองพัน บาทผ้า ผ้าน้ำหนักไม่มากนะคะแต่ก็มันมีความดึงๆเหมือนจะมีน้ำหนักอันนี้อันนี้ขาดเหรอแขนข้างนี้ขาดเหรอ
ซ่อน
อ๋อซ่อนไว้อ๋อโอเคเหมือนกับถอดแล้วถอดแล้วขี้ค้านปิ้นอย่า <laughs> อ่ะ ก็จะประมาณนี้พี่การ อ่านะคะจะประมาณนี้นะคะงานก็จะมีแขนสั้นแขนยาวแขนกุดนะคะ แขนยาวก็ไม่มากมั้งแต่ผ้าเขาจะเนื้อนิ่มๆ เป็นสแปนเด็กอะค่ะสแปนเด็กนะคะออกแนวออกแนวแฟชั่นเกาหลีนะคะผ้าจะเนื้อบางๆบางๆใส่สบายนะคะ เนี่ยไซส์ก็ไม่เล็กนะไซส์ไม่เล็ก เล็กก็มีใหญ่ก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะประมาณว่าไซส์นิยมอะนะคะ ผ้าจะดึงๆ ผ้าจะดึงๆเป็นเหมาะเหมาะมากนะคะเหมาะกับขายรอบนอกนะคะหรือหรือแถบในเมืองก็ได้ถ้าให้วิเคราะห์ว่าขายใน Facebook อาจจะเป็นความธรรมดาเล็กน้อยนะคะไม่มี เอ่อไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนกับไม่ได้ตีตลาดใน Facebook อะน่าจะตีตลาดรอบนอกมากกว่านะคะตัวนี้ท่านไหนที่ขายตลาดนัดหรือว่ามีร้านนะคะขายสำหรับคนที่อยู่รอบนอกเนี่ยเกาหลีแท้นะอืม ก็สวยงามเลยนะคะเสื้อเอ่อผ้าชนิดนี้เนี่ยสามารถยืดหยุ่นได้ใส่ได้สองไซส์นะ M ก็ได้ M ไป L L ไป เอ็กซ์ แอล ได้นะคะ ขึ้นรถเลยขึ้นรถมายังอ๋อไปเอามาอยู่ท่าน เออเขาใส่กันอย่างนี้อ่าอันนี้ต้องใส่เสื้อเกาะอกก็ได้นะคะใส่เกาะอกก็ได้ คือความเป็นแฟชั่นเขามีแต่ว่าเนี่ยมันเป็นความทำเรียกความใส่ลำลองมากกว่านะคะน่าจะขายน่าจะขายรอบนอกได้ จำนวนตัวสักกี่ตัวนะพี่การ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราลองชั่งดูก่อนไหมเพราะว่าเราเราไม่รู้น้ำหนักผ้า มันเหมือนแบนๆพอมันแบนแล้วเราก็ไม่รู้แล้วว่า ว่ามันจะจะเอ่อจะได้สักกี่กิโลเธอก็เอากิโลมาดิ เอากิโลมาเพราะเดี๋ยวก็จะได้ชั่งเดี๋ยวจะได้ชั่งด้วยกันเลยเออ ชั่งให้มันพอดีสิบเลยไง เราจะได้รีวิวนะคะอันนี้คือรีวิวกระสอบรีวิวนะคะกระสอบรีวิวแล้วกันนะคะ เมื่อกี้หนูก็น่าจะพับอะลูกไม่ไม่ต้องกะประมาณเอาสิบเลยแล้วนับเลย เอาสิบเลยแล้วนับเลยอ่ะเดี๋ยวก่อน อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคอ่ะพับเลยลูก พับเลย
อ่า
เออ อีกะก็ทุกทีตัวเองก็ทำแบบนี้มาครั้งนี้โดนมีดเสียบหัวอย่างนี้สติเลอะเลือนเลยนะคะเนี่ย ดูดิ อ่ะห้ากิโลเอง หกกิโลนะคะอ่ะจัดต่อค่ะจัดต่อ พี่การถือนี่ก่อนถือให้ดูผ้าก่อนพี่อุ้มรับ เงินแป๊บเดียว
ดูผ้าไปก่อน
ค่ะ อุ้ยรับประกันได้นางน้อยรับประกันเลยเสียดายพี่ล็อกไว้น้อยเดียว
นั่นแหละมาแหมเติมไปอย่างพี่อุ้มแม่สองสามเดือนเนี่ย
อืม ใช่แต่เป็นงานเป็นเรื่องตัวเองอะไรเป็นอะไร น้องต้องน้องต้องลุ้นลงตาดูน้องต้องลุ้น
เดี๋ยว นี่นี่ค่ะพี่แมวเอาลงอ่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ผ้าของก้อนนะคะ
จ้าบ๊ายบาย
จ้าขอบคุณค่ะ อ่ะมา จ๋า เอาคิดสตังค์แล้วเหรออ่ะพี่แสง เอาพี่วินพี่วินมาถือ เอาพี่วินพี่วินไปนับให้พี่พี่นับหรือยังลูก นับกองละสิบเรียบร้อยอ่ะดูก่อนนะคะอ่ะพี่อุ้มขออนุญาตรีวิวให้ถึงสิบก่อนนะคะพี่วินก็ไปหาหาพี่แล้วใส่ถุงให้พี่เลย ใช้ได้ไหมลูกถุงที่สองใช้ได้ไหม ถุงแยกเยอะกว่าใช่ไหมอ่า อ่านะคะเดี๋ยวเราจะนับจำนวนนะคะหลังจากอ่าอันนี้มีอะไรวะ นี่ตัวนี้ตัวอะไรวะ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยการ์ตูนเกาหลีปะ ไม่รู้จักอ่ะ อย่างเงี้ยเสื้ออย่างเงี้ยคือบอกตรงเลยนะคะพี่อุ้มก็ใส่ผ้าเนื้อนี้อยู่นะคะใส่แล้วใส่สบายสบายแหละคือคนอวบๆก็จะใส่อย่างเงี้ยเออไม่ใช่ไม่ใช่คนหุ่นดี <laughs> คนหุ่นดีแบบพี่อุ้มก็จะใส่แบบนี้นะคะเออ คนหุ่นมีอันจะกิน <laughs> เราจะว่ายังไงให้เรารู้สึกดีมั้ง <laughs> โอ้ยฉันบอกเลยนะเมื่อก่อนฉันเคยเอวยี่สิบสองนะจ๊ะแต่ตอนนี้เอวมันหายไปไหนหมดมันเอว
คูณสามนะคะ
เอวมันเพิ่มเยอะขึ้นมา <laughs> ถึงยัง ยังไม่ถึงใช่ไหมสี่กิโลโอ้ยตั้งสี่กิโลพี่การเอ้ย อ่ะนะคะ อันนี้เราให้ดูสองอันคือของมาจากโรงงานเดียวกันแหละแต่ว่าเราเราก็คือดึงซ้ายดึงขวานะคะดึงซ้ายดึงขวารีวิวให้เลยนะคะเป็นกระสอบรีวิวเดี๋ยวพอเวลาเราใส่แพ็คนะคะเราก็จะดึงซ้ายดึงขวาใส่แพ็คสิบกิโลให้เหมือนกันนะคะไม่ได้ไม่ได้ก้อนใดก้อนนั้นดังนั้นเนี่ยก็จะเกิดค่าเฉลี่ยที่ที่มากขึ้นที่ดีขึ้นนะคะก้อนไหนที่มันก็จะมีความสวยที่มากขึ้นเนาะ เนี่ยไซส์ไม่เล็กนะคะไซส์ไม่เล็ก ก็จะมีความสวยงามของเขาอยู่ จะออกอาการฟรุ้งฟริ้งแบบนี้นะคะ ฟรุ้งฟริ้ง ลายก็จะเป็นลายโต้เต้นะคะภาษาเหนือเขาเรียกลายโต้เต้ภาษาไทยเขาเรียกลายอะไรอย่างว่า ลายบะก้งบะก้าง <laughs> ไม่ใช่นะภาษาเหนือ ภาษาไทยเรียกว่าลายอย่างอะ <laughs> คราวที่แล้วมีปัญหาโอ้ยลูกค้าอุตส่าห์แบบพิมพ์คอมเมนต์มาเสื้อแขนเสื้อสั้นอะเสื้อสั้นอะเสื้อเขินอะ เออกึดบะออกอู้ตายละอีนอเสื้อเขินมันเขินจะได้ว่าภาษาไทยลูกค้าบอก
น้องพอสามวันที่แล้วน้องคือบอก
เออพี่อุ้มเสื้อเต๋อเออเสื้อเต๋ออืม สวยงามนะคะสวยงามท่านไหนที่เจาะกลุ่มลูกค้าประเภทนี้นะคะเจาะกลุ่มลูกค้าแนวนี้นะคะพี่อุ้มแนะนำเลยเอาไปสลัดสะบัดนะคะแล้วก็แขวนเลยได้เลย จ้า จ้าจ้า อ่ะสี่กิโลค่ะ บังบังกิโลข่อยแด ยัง ยัง <laughs> น้องบอกยังนะแทนที่จะอันนี้ เอาแขนขึ้นนิดนึงอ่านะคะยังนะคะเหลืออีกนิดนึงอ่าเรา wait a moment อ่า สวยงามค่ะสวยงามนะคะเดี๋ยวพี่อุ้มให้พี่การนับให้ว่าจะได้จำนวนประมาณกี่ตัวนะคะ สิบกิโลนะคะของมีแค่นี้นะของมีแค่ยี่สิบถุงนะคะยี่สิบถุงสิบกิโลนะคะพอละมั้งลูกพอละมั้ง สี่เพิ่มอีกสี่ตัวลองดูซิว่ามันจะถึงสิบกิโลไหม ไอ้พอดีเลยนะคะสิบกิโลนะคะ สองพัน บาทนะคะอ่ะพี่การนับสิลูกได้กี่ตัว
หกสิบคืนครับผม
หกสิบผืนโอเคหกสิบผืนก็หก สามพัน
สามพันถ้วน
สามพันถ้วนค่ะผืนละห้าสิบ สามพันถ้วนนะลูก โอนเลยเออโอนเลย <laughs> โอ้ยเธอค่ะรับประกันได้ค่ะยังมาถามรถฉันอีกราคาเบาๆ นี่พอหันไปดูลูกค้าพอหันไปดูลูกค้าก็จะอีกเสียงหนึ่งนะคะ <laughs> ท่านไหนสนใจกระสอบรีวิวทักพี่อุ้มมาเลยนะคะ ทักพี่อุ้มมาเลยนะคะ อันนี้ตัวนี้นับไปยัง ตัวลายตัวลายตารางให้นะ ก็จะกะประมาณให้นะคะ เพราะมันก็จะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะ แยกแยะต่างๆ แตกต่างกันไปก็ค่ามันก็จะมีบวกลบนะคะ เล็กน้อยนะตำหนิไปแน่นอนนะคะตำหนิไปแน่นอนของดีไปแน่นอนนะคะ หัวกลางหางนะคะ เล็บเซหัวกลางหาง สิบกิโลค่ะสิบกิโลนะสิบกิโลสองพันบาทนะคะ เอาไปขายไปเติมร้านเลยสีสันสีสันกระแทกใจอะลายพอยต์ ภาษาเหนือเขาเรียกลายพอยต์ เจาะกลุ่มลูกค้าแม่บ้านได้นะคะ ลูกค้าแม่บ้านขายง่ายๆ สบายๆ ใส่สบายๆนะคะ
หกสิบสอง
เท่าไหร่นะลูก
หกสิบสอง
หกสิบสองนะคะสิบกิโลโอ้ยตายสิบกิโลได้หกสิบสองตัวนะเพคะ ก็เอาแค่หกสิบก็พอนะคะ ตีไปว่าห้าสิบเก้า ห้า ห้าสิบห้าอะเอาห้าสิบห้าหารกับสองพันมันตัวเท่าไหร่วะ เออคิดกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวพี่อุ้มจะโกยใส่กระสอบให้นะคะ กระสอบนี้เรียกว่ากระสอบผ้าสะดุ้งนะคะ ผ้าสะดุ้งเกาหลีนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักพี่อุ้มมาได้เลยสิบกิโล สองพัน บาทนะคะสิบกิโล สองพัน บาทค่ะ ค่าขนส่งสองร้อยบาทนะคะยี่สิบกิโล สี่พัน บาทยี่สิบกิโล สี่พัน บาท ค่าขนส่งสองร้อยบาทเช่นกันนะคะ ถ้าน้องรับเยอะน้องจะประหยัดค่าขนส่งไปนะ นะคะ อันนี้ที่การเก็บเข้าถุงให้ทุกทุกตัวเลยนะคะ รับประกันได้นะ เขียนถุงรีวิวด้วยนะลูก โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ